ผมเฉลิมทองสุขนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำโรงงานผลิต Happy franchise นะครับ ว่าเรามีสินค้าอะไรบ้างครับเชิญตามมาได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโรงงานสำเร็จรูปนะครับ โรงงานสำเร็จรูป Happy Warehouse นะครับ เรา ใช้เหล็กมาตรฐาน เอส เอส สี่ร้อย นะครับ เอส เอส สี่ร้อย นะครับโอเคครับ อันนี้เป็นการผลิต beam รอส่งนะครับ ตัวนั้นเป็นตัวบันได ตัวนี้เป็นโรงงานผลิตทั้งหมดนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวโรงงานผลิตบ้านน็อกดาวน์นะครับ โรงงานผลิตสองนะครับ โรงงานผลิตสองนะครับ อันนี้เป็นโรงงานผลิตหนึ่งนะครับ อ่าเชิญได้เลยครับ อ่า นะครับ โอเคครับ อ่า โรงงานผลิตของเราตัวนี้เนี่ย เสาส่วนมากนะครับ ตัวเสาเนี่ยเราจะใช้เป็น beam นะครับ อาคารที่จะใช้เสา beam ส่วนมากจะเป็น เอช ดับเบิลยู เอช นะครับ เอช ดับเบิลยู เอช ซี นะครับเป็นเชิญเลยฮะ ปัจจุบันต้องบอกว่างานของเราเนี่ยนะครับ เข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับทำยังไงก็ทำไม่ทัน ปัจจุบันนี้เราเริ่มเริ่ม ขยายลายผลิตนะครับ ขยายลายผลิต ปัจจุบันนี้เรามีเครื่อง band saw นะครับ เครื่อง band saw คือตัดเหล็ก ปัจจุบันนี้เราต้องใช้ตัดทีละอันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเครื่องเราเนี่ยนะครับสามารถตัดได้ ทีละขนาด หกสิบ เซนเลยฮะ ก็คือไม่ว่าจะเป็น beam เนี่ย beam เนี่ยตัดได้ทีละสองอันเลยนะครับ แล้วก็เหล็ก เหล็ก cold form เนี่ยนะครับ เราสามารถตัดได้ทีนึงเกือบเป็นตับเลยฮะ สามสิบสี่สิบ เส้นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับ อย่างเครื่องรีดฉนวนนะครับ เครื่องรีดฉนวนไม่ได้ชีตนะครับ เราก็มีนะครับ เราก็มีนำเข้ามานะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้เครื่องรีดฉนวนนะครับ หลังจากที่เรารีดไม่ได้ชีตเสร็จปั๊บนะครับ เอาเอ่อเอากาวปิดฉนวนนะครับ แล้วก็รีดกลับมานะครับ อ่า นะครับ ก็นะครับ อ่า น้องฉาย ฉายเครนนะฮะ ตัวนี้เครนที่ใช้กับโรงงานเนี่ยเราใช้เครนประมาณห้าตันนะครับ อ่า รูปแบบของโรงงานนะฮะ อ่า นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเชิญมาต่อเลยนะฮะ โอเค ครับ นะครับ ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยออเดอร์แน่นมากนะครับ ออเดอร์ แฮปปี้ทำไม่ทันนะครับ จนต้อง ก็บอกว่าช่วงนี้เราเป็นช่วงในการลงทุนเครื่องจักรค่อนข้างเยอะนะครับในการผลิตนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องรีด metal sheet นะครับสำหรับ metal sheet นะครับ พอเรารีดมาปั๊บนะครับเป็นอย่างนี้ฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอา metal sheet เนี่ยครับเข้าไปรีดฉนวนนะครับสำหรับหลังคาอย่างเดียวนะฮะเรามีเครื่องพับนะครับ เครื่องตัดเครื่องสลิดทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูโรงงานการผลิตต่อได้เลยนะครับ โอเคครับผม อ่า นะครับ อันนี้ก็เป็นบีมก็ช่วงนี้ต้องบอกว่างานเราแน่นนะครับ แน่นมากนะครับ แน่นมากทีเดียวเลยนะฮะ โอเคครับ นะครับ ส่วนนู้นนะครับ ส่วนนู้น อ่า ส่วนนู้นเนี่ยเป็นโกดังเก็บสินค้านะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของงานบ้านน็อกดาวน์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูโรงงานผลิตอีกอันนึงนะครับ โรงงานผลิตสามนะครับ อ่า ตัวนี้โรงงานผลิตสามครับ อ่า โรงงานผลิตสามเนี่ยเราส่วนหนึ่งเราจะผลิตบ้านน็อกดาวน์ด้วยนะครับ มาดูเครื่องจักรของเรานะครับเบื้องต้นเรามีเครื่องปั๊มเพจนะครับ เครื่องปั๊มเพจนะครับ เครื่องตัดเพจนะครับต้องบอกว่าเราใช้เครื่องจักรใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับ ถึงจะเก่าหน่อยแต่ว่าโหส่งพลังมากเลยนะเครื่องนี้นะครับลองนี่ครับเครื่องเจาะครับ เครื่องเจาะตัวนี้ต้องบอกว่า เออเรามันต้องบอกว่าแข็งมากเลยฮะสุดยอดคือเมื่อก่อนเราใช้เครื่องขนาดนี้ฮะเมื่อก่อนเราเจาะขนาดนี้ฮะเนื่องจากไม่ทันครับเจาะได้ทีละแผ่นนะครับพอเราเครื่องนี้ต้องบอกว่าบักเป้งนะฮะเก๋าญี่ปุ่นนะครับตัวนี้นี่เจาะได้ทีละเกือบสิบแผ่นนะครับสูงทีนึงเกือบ สี่ห้าสิบ เซนเลยนะครับเจาะทีนึงเป็น สิบยี่สิบ แผ่นเลยต้องบอกว่า เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตนะครับดังนั้นไม่ทันนะครับตัวนี้เป็นโรงสต็อกนะครับต้องบอกว่าสต็อกตัวผนังนะครับ ไม่มีที่เก็บนะก็ต้องมาสต็อกในในฝ่ายผลิตนะครับตัวนี้ก็เป็นเหล็กกัลวาไนซ์อ่าเหล็กกัลวาไนซ์ครับดูได้เลยตัวนี้ผมทาง Happy Franchise เนี่ยเราได้นำเข้ามาด้วยนะครับอ่าตัวนี้เป็นตัวพับนะครับเราพับได้ด้วยนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนกระบวนการของการผลิตโครงหลังคานะครับพร้อมส่งนะครับอันนี้ต้องบอกว่าโครงหลังคาทั้งหมดผลิตพร้อมส่งเหล็กที่เราใช้เป็นเหล็ก cold form นะครับเหล็ก cold form ไม่ต้องทาสีนะครับเราจะทาสีเฉพาะข้อต่ออย่างเดียวนะครับกรณีมีการเชื่อมนะครับตัวนี้เป็น Product ใหม่ที่ Happy Franchise กำลังจะทำเป็นโครงหลังคา สาม ดี เป็นโครงหลังคา สาม ดี นะครับโครงหลังคาโค้งด้านในนะครับก็เป็นพวกสต็อกนะครับสินค้าที่เรานำเข้าเองนะฮะสินค้าที่เรานำเข้านะครับเดี๋ยวเชิญมาต่อนะฮะเชิญตรงนี้ได้เลยฮะโอเคครับวิธีการผลิตนะครับ นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเลิกงานพอดีนะฮะเดี๋ยวช่างเขามี โอ ที ต่อนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับตัวนี้อ่าเป็นอ่าไม้เทียมอ่าตัวนี้เป็นไม้เทียมเป็นลามิเนตนะครับเป็นโครงหลังคาผลิตต้องบอกว่าช่วงนี้นี่อ๋อ เมื่อก่อนตรงนี้เนี่ยเราให้เป็น สต็อกสินค้าแต่เนื่องจากว่า งานเราเยอะมากลายผลิตเราไม่ทันนะครับเราก็เลยใช้พื้นที่สต็อกสินค้ามาผลิตแทนแล้วนะครับตัวสต็อกสินค้าจะถูกถ่ายไปอยู่ฝั่งนู้นซึ่งเดี๋ยวเราจะพากันไปดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่าตัวนี้เป็นตัวผลิตแฟลชนะครับตัวแฟลชอ่า บันไดวนนะครับตัวนี้เราทำบันไดวนนะครับ อ่านะครับตัวเสาอ่าตัวเสานะครับตัวเสาของบ้านนอกดาวเนี่ยเราผลิตเป็นตับอย่างนี้เลยครับท่านไม่ต้องรอนะครับเวลาของมาปั๊บ ขนตรงนี้นะครับไปได้เลยนะครับตัว ตัวเสานะครับอ่าตัวเสาเราผลิตเป็นตับๆอย่างนี้เลยทุกอย่างต้องบอกว่าเราผลิตเตรียมพร้อมแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างเนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างสำเร็จรูปนะฮะตัวหน้าต่างก็เป็นหน้าต่างสำเร็จรูปประตูก็เป็นประตูสำเร็จรูปนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับตัวโกดังนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัวโกดังฝั่งนู้นนะครับฝั่งนี้เป็นก็บอกเป็นโรงงานผลิตทั้งหมดเลยนะครับ อ่าครับเป็นโรงงานผลิตนะครับ อ่าเดี๋ยวเรากำลังจะทำลายผลิตตรงนี้นะฮะเป็นเป็นระบบแบบสายพานการผลิตแล้วครับเนื่องจากปัจจุบันพื้นที่ต้องบอกพื้นที่เราคับแคบไปแล้วนะครับพื้นที่ปกติที่มันกว้างขวางเนี่ยมันคับแคบไปแล้วเราจะทำเป็นเรื่องสายพานการผลิตนะครับเป็นแนวยาวเลยนะครับจะทำให้การผลิตทำได้เร็วขึ้นและใช้พื้นที่น้อยลงนะครับ อ่านะครับ ครับก็ฝั่งโน้นเป็นโกดังนะครับ นะฮะอ่าอันนี้นะครับก็เป็น J-bolt ฮะดูได้เลยฮะโกดังสำเร็จรูปเนี่ย ตัวนี้จะเป็น J-bolt นะครับ J-bolt ที่ฝังนะครับในคอนกรีตนะครับเพื่อเชื่อมต่อกับตัวโกดังสำเร็จรูปนะครับเชื่อมต่อกับเสานะครับตอนลูกค้าทำฐานรากทำตอหม้อเนี่ยจะต้องตรงนี้นะครับเอาไปใส่ก่อนนะครับตอนเทคอนกรีตนะครับอ่าเดี๋ยวเชิญเลยฮะ เชิญเลยครับก็เดี๋ยวผมพามาดูส่วนของ โกดังเก็บสินค้าครับโกดังเก็บสินค้าครับอ่า เชิญเลยครับอ่าตัวนี้นะครับบอกว่าตัวนี้สามหลังนะเราใช้เป็นโกดังของเราเหมือนกันนะ เอช ดับเบิลยู ซี นะครับก็เชิญดูได้เลยฮะนี่สต็อก metal sheet นะครับอ่า นะครับปัจจุบันสต็อก metal sheet เราก็ก็บอกปัจจุบันกำลังปรับปรุงพื้นที่อยู่นะฮะอ่าเมื่อก่อนเป็นลานจอดรถแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนแผนนะครับเป็นโกดังเก็บสินค้าเพราะเพราะต้องบอกว่าเเราสต็อกของเยอะมากนะครับงั้นไม่มันไม่ไม่เพียงพอกับความต้องการของลูกค้านะฮะก็เลยต้องเอาที่จอดรถมาเป็นโกดังแล้วนะครับโอเคอันนี้เป็นผนังนะครับที่เราเข้ามาไม่ได้ชีตรอส่งนะครับไม่ได้ชีตรอส่งนะครับกับลูกค้านะครับอ่าเดี๋ยวพามาดูฮะนะครับฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็เป็นนะครับบ้านน็อกดาวน์นะนะครับฝั่งนู้นเป็นบ้านน็อกดาวน์และเดี๋ยวเราจะพากันไปดูฝั่งบ้านน็อกดาวน์อีกทีหนึ่งอ่าเดี๋ยวเชิญครับเชิญครับเดี๋ยวมานี่เลยฮะอ่านะครับ